แต้วณฐพรลุคล่าสุด เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวคนสวยที่มีแฟนคลับติดตามเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับแต้วณฐพร โดยถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่าสาวแต้วนั้นเป็นคนที่มุ่งมั่นในการทำงานมากๆ และที่สำคัญยังสวยใสไร้ที่ติอีกด้วย ปัจจุบันอายุ 32 ปีแล้ว ยังหน้าเด็กอย่างกับสาวอายุ 20 ต้นๆอยู่เลย ส่วนเรื่องหัวใจนั้นก็อย่างที่ทุกคนรู้กันดีค่ะว่าตอนนี้ แต้วนั้นกำลังคบหาดูใจอยู่กับไฮโซไนปนัย โดยทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมาได้สักพักแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาก็รัก และดูแลกันอย่างดี มีภาพน่ารักน่ารักออกมาบ่อยๆ แล้วถ้าใครที่เป็นแฟนคลับจะรู้ดีว่าแต้วนั้นหลายปีที่ผ่านมานั้นเจ้าตัวมุ่งมั่นในการออกกำลังกายเป็นอย่างมาก แม้ว่าในตอนแรกจะโดนบูลลี่บ้าง แต่ก็ไม่หวั่นจนทุกวันนี้แต้วประสบความสำเร็จมาก มีหุ่นที่สวยและแข็งแรงมากๆ แล้วถ้าใครที่ได้ติดตามใน IG ของแต้วจะเห็นความแตกต่างชัดเจนเลย เมื่อก่อนจะเป็นแนวใสๆ แต่ตอนนี้บอกเลยค่ะว่าแซ่บและร้อนแรงมากๆ ทางนี้อาจจะเป็นเพราะว่าแต้วนั้นดูโตมากขึ้นด้วย อาจจะเป็นการปรับลุคนิดๆหน่อยๆ อย่างล่าสุดแต้วก็ทำเอาแฟนๆใจสั่นไปตามๆกันเลยทีเดียว หลังจากที่เธอนั้นถ่ายแบบให้กับนิตยสารชื่อดังอย่างริปสำหรับแฟชั่นนี้บอกเลยค่ะว่าแซ่บมากๆ ยิ่งมองก็ยิ่งตกหลุมรัก โดยแต้วได้มีการทยอยโพสต์ภาพอวดลงใน IG อย่างต่อเนื่อง ซึ่งแต่ละลุคนั้นบอกเลยค่ะว่าร้อนแรงไม่ไหว แต้วดูเป็นสาวสวยสุดมั่นใจที่มี damage ที่รุนแรงมากๆ หนุ่มๆเห็นแล้วมีใจสั่น โดยการแต่งตัวนั้นจะเป็นแนวเข้มๆดุๆ เน้นการแต่งหน้าแต่งตาที่สวยเข้มดุดัน มีเครื่องประดับที่จัดเต็ม ส่วนเรื่องชุดนั้นจะเน้นในชุดคุมโทน สำหรับคอลเลกชันนี้เอาไปเลยค่ะ เต็มร้อยไม่มีหัก โดยเฉพาะเรื่องของท่าโพสช่างเป็นอะไรที่ร้อนแรงมากๆ สมกับเป็นแต้วที่สุด แฟนๆเข้ามาถล่มกดไลค์กดแชร์กันสนั่น IG เลยทีเดียวค่ะ ช่างเป็นนางเอกสาวที่มากไปด้วยความสามารถจริงๆ